โอสเก้าโอสเก้า everyone shall listen โอ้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  listen โอ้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 เอโอเอ everyone shall listen โอ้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  listen โอ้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 เอโอเอ everyone shall listen โอ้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  listen โอ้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 เอโอเอ everyone shall listen โอ้โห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  listen โอ้โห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 เอโอเอ everyone shall listen โอ้โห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  listen โอ้โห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 เอโอเอ everyone shall listen โอ้โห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  listen โอ้โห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 เอโอเอ everyone shall listen โอ้โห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 โอ้โห listen โอ้โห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 เอโอเอ everyone shall listen โอ้โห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 listen โอ้โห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 เอโอเอโอเอ เทนโงเฮกะบันไซอาเทนโงเฮกะบันไซกูมโอเอ เอาล่ะไปเลยทุกคน เราจะไปกัน ไม่มีใครสามารถหยุดพวกเราได้ ไปกันเลย เอาละอุสเก้าเอาละเปิดเพลงต่ออุสเก้าอุสเก้า everyone shall listen โอ้โหโอ้โหโอ้ listen โอ้โหโอ้โหโอ้เอโอเอ everyone shall listen โอ้โหโอ้โหโอ้ listen โอ้โหโอ้โหโอ้เอโอเอ everyone shall listen โอ้โหโอ้โหโอ้ listen โอ้โหโอ้โหโอ้เอเอ๊ะ เดี๋ยวฉันตัวไม่เกี่ยมหรอไม่เป็นไร ไปต่อเลย โอเอโอเอ Everyone เชอร์เลเซนโอ้โหโหโหเลเซนโอ้โหโหโห โอเอ โอเอโอเอ everyone เชอร์เลเซนโอ้โหโหโหเฮเลเซนโอ้โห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 เอโอ เอ everyone เชอร์เลเซนโอ้โหโหโหเฮเลเซนฉันว่าฉันต้องไปก่อนพวกนาย วางขับรถต่อไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปกัน เราจะไปกันเลย ไป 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 ไป